มหัศจรรย์กัญชาเกิดมาเพิ่งรู้ความจริง เมื่อก่อนรู้เพียงเป็นสิ่ง เสพติดและผิดกฎหมายใครมีไว้ในครอบครองเป็นต้องถูกจับทุกราย แต่บัดนี้โลกเปลี่ยนไปเราใช้กัญชารักษาโรคที่ร้ายแรง มหัศจรรย์กัญชา ถึงเวลาต้องปฏิวัติ เพราะพืชนี้คือโอกาสช่วยชนในชาติกู้ชีวิตแต่ไม่แพง แถมยังได้ผลชะงัด มะเร็งที่หนักขั้นคีโมฉายแสง ผู้ป่วยอ่อนล้าโรยแรงหันพึ่งกัญชายืดชีวาถึงหายขา มาปฏิวัติกัญชาเข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ ผมเองก็เคยผิดพลาดร้องเพลงนอนตายใต้ต้นกัญชา แต่วันนี้ตาสว่างแล้วพี่เอ้ยน้องแก้วผมกราบขอขมา มหัศจรรย์กัญชาชีวิตนี้นะยังมีกัญชาเป็นยาวิเศษ
ท่านถัดไป ท่านสส ภูมิใจไทยเหมือนกันนะครับดูแลทางด้านกฎระเบียบกฎหมาย ต่างๆอยู่กับเรามานานเป็นผู้ใหญ่ของพรรคของผมเหมือนกันครับท่านสุภชัยใจสมุทรครับ ท่านถัดไปท่านสส ขอนแก่นเช่นกัน เอ๊ะผมมีสสขอนแก่นเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป นะครับสส แนนธิตินันท์แสงนาถครับ ท่านต่อไป เป็นเพื่อนกันอยู่แถวนี้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นเขตเดียวกัน ท่านสสคารมพลพรกลางครับ ที่พวกเราคุ้นเคยทั้งนั้นจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ต้องขอบพระคุณพี่น้องนะครับ แล้วก็แนะนำตัวเองนะครับอนุทินชาญวีรกูลอสม.อำเภอ เมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไม่เคย ที่จะลืมอสม.อยู่แล้วครับ ผมไม่อยากจะมาเรียนด้วยนะครับไปเรียนพี่น้องอสม.จังหวัดอื่นภาคอื่นแล้ว ในอีกไม่กี่เดือนเนี่ย เราจะคัดเลือกอสม.นะครับจังหวัดละประมาณ10 คน 20 คนเนี่ย ไปเข้ารับหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล นะครับปีนี้เราจะเริ่มที่ 3,000 คนอีกหน่อยเราก็จะมีอสม.ที่มีความ ใกล้ชิดกับชาวบ้านมากขึ้นมีความรู้ทางการ สาธารณสุขเพิ่มมากขึ้นก็คือการเป็นผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลอย่างน้อยฉีดยาได้นะครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับการค้าเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยแคล้วคลาดภัยอันตรายทุกสิ่งครับขอให้ฉลองวันสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณทางด้านของท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ให้เกียรติมากล่าวเปิดงานค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านอยู่ต่อบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดงานค่ะ ค่ะและบัดนี้นะคะถึงเวลาสำคัญแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดไปพร้อมๆกันค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์การก้าวไปข้างหน้าอย่างสดใสนะคะสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชาวไทยและสร้างรายได้ที่ดียิ่งขึ้นให้กับประชาชนทุกคนค่ะ ดิฉันจะทำการนับสัญญาณนะคะแล้วทุกท่านปักสัญลักษณ์งานไปพร้อมกันนะคะในตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกท่านค่ะเตรียมความพร้อมเรียนเชิญทุกท่านยกป้ายสัญลักษณ์ขึ้นค่ะ ยกป้ายขึ้นเลยนะคะ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1ค่ะและนี่ก็คือสัญญาณการเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะกับการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ปลดล็อกกัญชากัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้ประจำเขตสุขภาพที่ 7 นั่นเองค่ะ ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันค่ะเรียนเชิญนะคะเดินมาที่บริเวณด้านหน้าเลยนะคะ
มาปฏิวัติกัญชา เข้าใจไหมนะแต่ประชาชนทั้งชาติ ผมเองก็เคยผิดพลาดร้องเพลงนอนตายใต้ต้นกัญชา แต่วันนี้ตาสว่างแล้วพี่เอ๋ยน้องแก้วผมกราบขอขมา มหัศจรรย์กัญชา ชีวิตนี้นะยังมีกัญชาเป็นยาวิเศษ มหัศจรรย์กัญชาโลกใบนี้นะเรามีกัญชาเป็นยาวิเศษ